นี่ช่างอ้วนทำมากี่ปีแล้วนะคะ
สามสิบปีครับทำบาดาลทำกับพ่อแต่ก่อนพ่อทำก่อน
เริ่มต้น
ตั้งแต่อายุสิบสามแล้วมันก็ต้องทำนะไม่รู้จะทำอะไรมันก็ต้องทำผมก็ช่วยเขาเล็กๆน้อยๆไปปัญหาที่ก่อนที่จะติดตั้งปั๊มนี่แหละบางทีลงปั๊มไม่ได้อย่างเงี้ยบางทีหินมันบีบท่อ แล้วเราลงปั๊มไม่ได้เราก็ต้องดึงปั๊มขึ้นมาแล้วเราก็เอารถมาคว้านใหม่
ถ้าเกิดว่าพื้นที่แคบ มันก็เข้าจอดรถยาก ก็ถ้าเกิดว่าเป็นต้นไม้ก็ต้องตัดทิ้งอะพี่
เจาะไม่ได้น้ำก็มีแล้วเราก็ลงทุนเติมน้ำมันอะไรแบบนี้นะมันก็ฟาวไปมันจะขาดทุนตรงนี้แหละบางทีพื้นที่มันยากมันลึกเกินไปอย่างเงี้ยน้ำมันอาจจะมีแต่มันอยู่ลึกแต่เครื่องมือเรามันเจาะลงไปไม่ถึงเครื่องมือเราเนี่ยอย่างอย่างของชุดผมเนี่ยก็เจาะได้แค่ไม่เกินสองร้อยห้าสิบเมตรแต่ตอนเราเจาะเราก็ขออนุญาตต้องขออนุญาตก่อนก่อนเจาะขออนุญาตกรมทรัพย์ธรณีน้ำบาดาลเออจะเจาะกี่เมตรก็ต้องขอครับแล้วเราก็ดูว่ากรมทรัพย์อนุญาตให้เจาะวันไหน เจาะเราเจอน้ำน้ำตาแรกเราก็ยังไม่หยุดเจาะนะเราจะต้องเจาะไปอีกเราจะต้องเจาะถึงสามชั้นสองชั้นเผื่อชั้นบนมันแห้งอย่างเงี้ยถ้ามันระดับน้ำตื้นๆสิบยี่สิบเมตรเนี่ยชั้นบนบางทีโอกาสมันแห้งมีเยอะเราต้องเจาะเผื่อพอเจาะเสร็จเราก็ลงท่อลงปอกพอลงปอกเสร็จแล้วก็ไปเอาปั๊มมาลง แต่ปั๊มที่มาลงนี้จะต้องเป็นของ Torque อย่างเดียวนะยี่ห้ออื่นไม่ถูกไม่ใช้ใช้ Torque อย่างเดียว ที่เพื่อนเกษตรเขาแนะนำเขาไม่ได้ดีที่ว่ารับประกันหนึ่งปีนะแต่คุณภาพมอเตอร์อะไรเขาก็ดีเขาก็ใช้งานได้นานแต่ส่วนมากที่มันจะไหม้เนี่ยคือน้ำน้ำน้อยแต่ถ้าน้ำดีๆอย่างน้ำไหลตลอดมันเลี้ยงปั๊มตลอดมันไม่ค่อยเสียหรอกไฟตกแต่มันมันก็ยังทำงานได้นะ
ฝ้าลง
Torque อืมผมก็เคยเจอหลายบ่อไฟตกก็ทำงานได้บางทีมันยาวไปสี่ห้าร้อยเมตรอย่างเงี้ยบางอย่างมันก็มีผลทำให้ไฟตกไอ้บ่อไหนที่ว่าเราต้องเดินสายไฟไปไกลๆเนี่ยพอเราเปิดปั๊มปุ๊บเราจะเอาตัววัดไฟมาวัดอย่างร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบเนี่ยก็ทำงานได้ ขนาดแรงม้าแรงครึ่งหนึ่งจุดห้า ลงไปยี่สิบแปดเมตร
กี่ใบกี่ใบ
สิบสี่ใบไอ้ที่อย่างนั้นเราต้องดูความลึกด้วยแต่อย่างเงี้ยเราไม่ต้องลงสองแรงหรอกมันตื้นแล้วก็ดูปริมาณน้ำ ตอนเราเจาะเราจะรู้ว่าอันเนี้ยมันจะควรจะลงปั๊มได้ขนาดกี่แรงม้าอะไรแบบนี้ครับเราจะเห็นเลยเพราะตอนเจาะน้ำมันจะขึ้นมา
มันเหนื่อยตรงที่เนี่ยพี่พอเราเจาะเสร็จปุ๊บเราจะเหนื่อยขนาดไหนเราต้องลงปอกนะ
อืม อืม
ถ้าเกิดเห็นหน้ามันก็ใจชื่นนะพี่ได้เงินแน่ๆ
ไอ้ที่จะมีงานบ่อยๆช่วงหน้าแล้งนี่แหละแต่ช่วงหน้าฝนก็ก็มีอยู่แต่มันจะห่างๆหน่อยมันก็พออยู่ได้นะครับก็คือช่วยเหลือกันไปนะเขาก็ไม่มีน้ำใช้แล้วก็มาทำน้ำให้เขาใช้ ช่างอ้วนบาดาลนะครับรับเจาะน้ำบาดาลในพื้นที่ปากช่องเขาใหญ่กลางดงมวกเหล็กแก่งคอยสระบุรีลพบุรีครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หก สอง ห้า สอง สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ครับ